สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Konluk lamchee ครับ ในส่วนของเช้าวันอังคารนี้ ผม Konluk lamchee ขอนำพาทุกท่านมาร่วมทำบุญ ถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์ภายในวัดป่าหงแก้ว บ้านท่านางเลื่อน ตำบลชนบท อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น เรามาร่วมทำบุญถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์พร้อมกันเลยนะครับ
ย้านนั่นได้ดีเลย
คนที่ขวางทางความเจริญนี่มันธรรมดา มันมหาอารมณ์
เออเอาไป
ขวางทาง
ฮะ มันยกแล้ว
กิเลสหนาเลย
ว่าคนเพิ่นมีเมตตาเพิ่นเลยบ่จับ
เจ้าของเอาไว้อยู่วัดแท้ๆก็มาขนเอากิเลสหนาเนาะ
แม่นอยู่
โอ้ เดือดตาย
บ่เคยพอเนาะ
บ่เคยเห็น
เดี๋ยวก็มีเทวดามาให้ดอก
เป็นหยังคนคือยังกิเลสหนาแต่นี้
เออ
ปรารถนาอันใดมันก็ต้องได้อันนั้นเด้อแต่เก่า
เจ้าโทษไป หายซุ่มนั่นน่ะมันหายเป็นเขาบ่ได้ยินหายเลยน่ะซุ่มนั่งทำงานอยู่เขาบ่ได้ยินหายแต่ว่าหายแต่เขาบ่ได้ยิน
โดยปกติแล้ว มันอยู่ในที่ในทางให้เหมาะสมแล้ว เอาหนีไปมันก็เป็นกรรมหลาย
เจ้ากรรมนายเวรอันอันขวางเนาะ
เจ้าว่าไว้แล้วเจ้าคือว่ามาเก็บออกกว่า
ทุกวันนี้กรรมหลายครับ
ยังเก็บไว้แล้วดิ
เก็บแล้วบ่
ถุงปุ๋ยนี่
เก็บอยู่ไสคือบ่เห็นคือจังได๋
วันนี้สบายแล้ววันนี้สบายใจแล้ว
นี่สอดกับบ่เฮ็ดนี่มันต้องอยู่น้ำป่าน้ำเขาภูเขาพู้น
มาขึ้นก็เพิ่นบ่ไปเด้ล่ะแม่ก็ยังพังเบิดแล้วเออ
แม่น
ขนาดเพิ่นเอารถสิบตันมายกโมกลาสารีบุตรยกบ่ขึ้นเนาะ
สวดมนต์เด้อมื้อแลง
พระพุทธเจ้าเพิ่นวางเสยเพิ่น
เฮ็ดบ่ถูกบ่ควร ไปเป็นโศก
บ่
ไปเป็นโศกนาฏกรรมพร้อมกันนี่
บ่มีผู้ลาเป็นบ่ไปเด้ล่ะซุมเอาพาไป
ฮะ
ผู้ลาเป็นบ่ไปเบิดเด้ล่ะ ผู้ใหญ่บ้านก็เสียศูนย์เด้เอาเสยแล้วเนาะมื้อสิมากุฏิยังว่าแม่งจักจันอยู่นี่ไปห้องใส่หูข่อยอยู่เมืองนอกพุ่นน่ะ
ล้างไว้เบิด คนที่ว่า
ฮ้องบอกอาจารย์น่ะ
เขาสิมายกเอาแล้วเนาะพอดีแม่งจักจันไปห้องใส่หูข่อย
คนที่ว่าเจ้าของนี่ล่ะคือเฮาความหลง
กุดใหญ่ๆทางไปไปมองใส่
ความหลงผิดในตัวเจ้าของว่าเจ้าของเก่งจังซั่นจังซี้
เอาคนนั้น
มาบุญนำก็ยังไปตีแนวนี้กันอยู่เนาะ
เอิ้นเฉย
ต้นขนุน ต้นขนุนต้นคูน ต้นที่มันไม่มงคลนะไม่เห็ดแท่นพระ ไอ้ขนุน มีนางป่าเพิ่นถวายมา
เออ
ปลามันยังเป็นหน่วยอยู่บ่ล่ะ
แม่นแม่นแม่นหลายเลยครับ
บ่แล้ว มันนั่นนอนตายมันตายแล้วมันนั่นเลียเหลียตะแกนมันตะแกนมันก็กวาดบ่หุ่มอยู่เนาะแกนมัน
โอ้ติ โอ้ติ ปลา